สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ ก็ผู้สาวทบก็สิเฮ็ดในช่อง เอ่อ เพนียดพ่อใหญ่อ้วนน่ะค่ะ หมกปลาซิว หมกหม้อค่ะ ก็ได้ปลาซิวมาเนี่ยค่ะ พี่น้องเพิ่นเอามาให้ค่ะ เฮ็ดบ่หลายค่ะ กินสองคนน่ะค่ะ เนี่ยปลาซิวงามงามค่ะ เพิ่นสอนมาให้ เลยมาแบ่งเฮ็ด เฮ็ดบ่หลายดอกค่ะ ก็เครื่องปรุงมันก็มีหยังแหน่เนี่ยค่ะ หั่นตะไคร้ พริกแห้ง หอม หัวใหญ่ก็สิเอาไปตำค่ะ ก็ ก็ผักชีลาวบ้านเราเนี่ยค่ะ ผักบ้านเรา ต้นหอม ผักอีตู่ ใบแมงลักน่ะค่ะ ก็น้ำปลาร้า ผงนัวค่ะ ก็นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาว เนี่ยเราแช่น้ำซีอิ๊วขาวไว้แล้วค่ะ ก็บ่พอก็มีน้ำปลานี่ล่ะค่ะ ผู้สาว ผู้สาวทบก็สิมาตำซะก่อน ตำซะก่อนเนาะ นี่ค่ะ เอามาตำเนี่ย โขลกโขลกมีพริก หัวหอม ตะไคร้ค่ะ โขลกโขลกให้มันแหลกค่ะ นี่ค่ะ จะแหลกส่ำนี้ล่ะค่ะ ต้องให้มันแหลกหลายเนี่ยค่ะ ก็สิมาที่เตาเนาะ นี่เราก็เอาเครื่องลงไปซะก่อนค่ะ คั่วให้เครื่องหอมซะก่อนค่ะ นี่เราก็เอาไอ้ที่ปลาซิวเนี่ยค่ะ ปลาซิว ปลาซิวบ้านเราเนี่ยปลาซิวก็เอาลงไปก่อนปรุง ปรุงใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัวแค่นั้นล่ะค่ะ ใส่พวกผักลงไปเลยค่ะ เฮาคนซะก่อนเนี่ยซ้ำมันบ่แล้ว เฮาคนให้เข้ากันก่อน หอมหอมพี่น้องเลย นี่เขาเอิ้นหมกหม้อค่ะ นี่ ก็ปล่อยบานให้มันสุก เฮ็ดแค่นี้ล่ะค่ะ ง่ายๆ เนี่ย จักหน่อยมันก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วค่ะ เอาฉีกใบมะกรูดลงแหน่หน่อยนึงค่ะมันจังหอม เรียบร้อย ปรุง ก็สิตักให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะมา อืม นี่จ้ะ เนี่ยโอ้เป็นตาแซ่บพี่น้อง เนี่ย ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ซอยกดติดตามช่องเพนียดพ่อใหญ่อ้วนเด้อค่ะ ก็ช่องผู้สาวทบเก่านี่ล่ะ นี่ค่ะเอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดง่ายๆแซ่บ จ้ะ กินกันสองคนเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะคอยกดติดตามค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ